นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ร่วมพิธีเทวาพุทธาภิเษก เหรียญที่ระลึกการก่อตั้งเมืองอุดรธานี หนึ่งร้อยสามสิบ ปี รุ่นครบรอบแผ่นดินนครอุดรธานี หนึ่งร้อยสามสิบ ปี วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกา นายวิเชียร ขาวขำ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเทวาพุทธาภิเษก เหรียญที่ระลึกการก่อตั้งเมืองอุดรธานี หนึ่งร้อยสามสิบ ปี รุ่นครบรอบนครอุดรธานี หนึ่งร้อยสามสิบ ปี ณ มณฑลพิธีท้าวเวสสุวรรณ ศาลหลักเมืองอุดรธานี อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี โดยมี พระครูใบฎีกากฤษณ์ กิตติญาโณ หรือ พระอาจารย์ตุ๋ย เจ้าอาวาสวัดนิมิตโพธิญาณ อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานี ประธานพิธีฝ่ายสงฆ์ นายวันชัย คงเกษม ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี ประธานพิธีฝ่ายฆราวาส นายสุรศักดิ์ อักษรกุล นายศรัณย์ศักดิ์ ศรีเครือเนตร นายเจนเจตน์ เจนนาวิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี นายสมัคร บุญปก รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี หัวหน้าฝ่ายการประชาสัมพันธ์องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี หัวหน้าส่วนราชการ ศาล ทหาร ตำรวจ องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี เทศบาลนครอุดรธานี ภาคเอกชน ชมรม สมาคมต่างๆ และประชาชนชาวจังหวัดอุดรธานี ร่วมเป็นเกียรติในพิธี องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี รายงาน